สวัสดีครับพบกับผมเกตและช่องเกตกันดั้มนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Grand Summoner อยู่กับอีเวนท์ที่เพิ่งมาได้ไม่นานอย่าง Legend of the Forbidden Ninja Scroll นะครับ ซึ่งตัวอีเวนต์นี้มาพร้อมกับด่านทั้งหมด 4 ด่าน แล้วก็อาวุธทั้งหมด 8 ชิ้น แล้วก็ไปดูตัวด่านและตัวอาวุธมาเลยนะครับ arc ที่ 1 ก็คือด่านของเจ้าตัวนี้ เราก็ฟาร์มเก็บแต้มเพื่อที่จะเอาแต้มนั้นไปแลก Exchange ตรงนี้นะครับ แลกอาวุธของตัวด่าน Forbidden Demonic Seal นะครับ ตัวความสามารถของอาวุธนั่นก็คือ เพิ่มเกจต่อเนื่อง 1 หน่วย แล้วก็เพิ่มความเสียหายของ damage 10% เป็นเวลา 15 วิ หรือก็คือถ้าเรากดใช้ก็จะเพิ่มเกจทั้งหมด 15 1 หน่วยต่อ 1 วิ แล้วมาเพิ่มทั้งหมด 10 15 วิก็เป็น 15 หน่วย แล้วก็ตัว ability ของอาวุธก็คือผู้ที่สวมใส่อาวุธชิ้นนี้ก็จะได้ HP Auto Recovery 2 ก็คือได้ฮิวเลือด 2 ตลอดเวลา ถ้าเกิดยังใส่อาวุธชิ้นนี้อยู่นะครับ ability ของอาวุธ อาวุธชิ้นต่อมานั่นก็คือ Ninja Spill Net the World Silver นะครับ ตัวความสามารถก็คือ 4,000 damage ความเสียหายธาตุมืด เป็นความเสียหายทางกายภาพ เพิ่มความเสียหายทางกายภาพให้กับผู้ที่สวมใส่อาวุธชิ้นนี้ทางกายภาพ 5%เป็นเวลา 5 วิ Ability คือ Skill CT Speed ลดลง 10%ก็ CT ของตัวละครลดลง 10%เมื่อผู้สวมใส่อาวุธอยู่ในสถานะใกล้ตาย ก็ความสามารถก็จะทำงาน ก็แลกตามฟาร์มแล้วเดี๋ยวตัวอาวุธมันก็ drop ถ้าเราโชคดี หรือถ้าจะเก็บแต้มมาแลกก็แลกตามความเหมาะสมครับ อย่างชิ้นเนี้ย ถ้าไม่ค่อยมีอาวุธเล่นเกจและเป็นผู้เริ่มเล่นใหม่ เก็บไว้สัก2-3ชิ้นก็ได้ เพราะอย่างน้อยมันก็เล่นเกจได้ 15 และเพิ่มความเสียหาย 10%ตัวผู้ที่กดไอเทมชิ้นนี้นะครับ ตัวอื่นไม่ได้ได้แค่ตัวเดียว และอย่างตัวด่านต่อมานั่นก็คือ act ที่ 2 ตัวอาวุธก็คือ Pyro Blade Will O The Witch นะครับ 5,000 damage ความเสียหายธาตุไฟเป็นความเสียหายทางกายภาพ เพิ่มความเสียหายให้กับผู้ที่ใช้อาวุธชิ้นนี้ Attack เพิ่มขึ้น 25%เป็นเวลา 8 วิ แต่ถ้าเกิดผู้ใช้อาวุธชิ้นนี้เป็นธาตุไฟด้วย ก็จะได้ความสามารถจาก 25%เป็น 30%แทนของ Attack เพิ่มขึ้นนะครับ เวลาก็8วิเท่าเดิม ส่วน Ability ก็คือลดความเสียหายทางกายภาพ ก็ช่วยลดความเสียหายกับผู้ที่ใส่อาวุธชิ้นนี้อยู่ 5%ความเสียหายทางกายภาพนะครับ ถ้าความเสียหายทางเวทก็จะปกติแรงเท่าเดิมไม่ได้ลดลง 5%และอย่างตัวอาวุธชิ้นต่อมา Storm Blade Fuji Case นะครับ ก็ 3,000 damage ความเสียหายธาตุ Earth ธาตุโลก หรือว่าธาตุอะไรผมไม่ค่อยมั่นใจว่ามันเป็นธาตุลมหรือว่าธาตุดินของเกมนี้นะ ผมก็เรียกธาตุ Earth แล้วกัน 3,000 ความเสียหายธาตุ Earth เป็นความเสียหายทางกายภาพ เพิ่มความเสียหายให้กับธาตุ Earth ทั้งหมดในทีม 10%เป็นเวลา 8 วิทั้งหมดนะครับ ไม่ได้แค่ตัวผู้ใช้คนเดียว แต่ทั้งหมดในทีมต้องเป็นธาตุ Earth เหมือนกันถึงจะได้ความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% 8 วิ Ability ก็ ลด CT ของตัวผู้ใช้ลง 5%แค่นั้นนะครับ Storm Blade อาวุธชิ้นต่อมาด่านต่อมา Act ที่ 3ด่านที่ Act ที่ 3 กับ Act ที่ 4 เนี่ยควรจะฟาร์มเก็บแต้มเยอะเป็นพิเศษหน่อยครับ เนื่องจากมัน drop ทั้ง Unit LB Stone Lucky Gem แล้วก็ Limited S Point หรือว่าตัวเพิ่ม Energy 30% ให้กับตัวละครเรานะครับ แล้วก็ของอื่นๆ ถ้าขาดพวกของ stack อาวุธก็ฟาร์มเอาเลยนะครับ หรือถ้าขาดกุญแจฟาร์มตังฟาร์มเลเวลตัวละครก็ เก็บแต้มมาแลกได้นะครับ ใช้เพียงไม่กี่แต้มเองก็ได้แล้วหมดเนี้ย แล้วก็เป็นไปได้ควรจะแลกหลักๆก็พวก LB Equip ของแต่ละประเภทนะครับ มันได้แค่อีเวนต์ละอันเอง แต่ด่าน 3 ก็ได้ชุดหนึ่งด่าน 4 ก็ได้ชุดหนึ่งก็เท่ากับอีเวนต์เนี้ยได้หมด 2 ชุด มันดูที่ตัวอาวุธนะครับ ตัวอาวุธ Oni Arm Crimson Talon 4,900 damage ธาตุมืด เป็นความเสียหายทางกายภาพ ผู้ใช้อาวุธชิ้นนี้จะเพิ่มเกรด auto 2 และลดความเสียหายของทาง def ลง 50%เป็นเวลา 10 วินะครับ ถ้าตรงนี้แปลผิดผมก็ขออภัยนะครับ ไอ้ reduce def by 50%เนี่ย มันน่าจะแปลว่าลดความเสียหายของ def ลง 50%แหละครับ แล้วก็เฉพาะแค่ตัวผู้ใช้นะ ability ของอาวุธก็คือ attack เพิ่มขึ้น 10%เมื่ออยู่ในสถานะที่ใกล้ตาย Make Blade Do Thunderbolt นะครับ ชื่ออาวุธ 1,500 damage ธาตุแสง เป็นความเสียหายทางกายภาพ เพิ่ม crit rate 20%เป็นเวลา 5 วิให้กับผู้สวมใส่อาวุธชิ้นนี้ ability ก็คือเมื่อโจมตีใส่อีกฝั่งที่เป็นประเภทเผ่า Human จะทำความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 10% Human Killer Level 1 แล้วก็อย่างที่บอกก็จะเก็บแต้มอันด่านสามนำเสียงเก็บแต้มเยอะหน่อยนะครับ เอามาแลก พวก Equip LB Stone พวก Unit LB Stone นะเพื่อเอามาปลดล็อก Limit Break ของตัวละครแล้วก็ตัวอาวุธด้วยนะครับด่าน 3 ด่าน 4 Act ที่ 4 ของ Exchange ก็เหมือนกันครับเก็บแต้มของตัวด่านมาเพื่อที่เอามาแลกUnit LB Stone Lucky Gem Limit Explosion แล้วก็เหมือนเดิมพวก Equip LB Stone ของแต่ละประเภทนะครับ เอามาแลกเพื่อจะ Limit Break ก็สรุปก็คืออีเวนท์ที่มารอบนี้เจ้าอีเวนต์ Legend of the Forbidden Ninja Scroll ได้พวก Equip แต่ละแบบอย่างละ2นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Unit LB Stone หรือ Equip LB ของแต่ละประเภทได้ทั้งหมด 2 จากอีเวนต์นี้ ไม่รวมภารกิจที่มันมีให้ทำอีกนะครับ ผมไม่พูดถึงแล้วกันตัวภารกิจมันมีเยอะ ดูที่ตัวอาวุธของด่านที่ 4 จะเกเบิลมิลาดกิโมโนนะครับ ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยนะครับ 3,250 ความเสียหายธาตุแสงเป็นความเสียหายทางเวทมนต์เพิ่มความสามารถทุกคนในทีม BE แสดงผลเพิ่มขึ้นอีก 10%เป็นเวลา 8 วิ และถ้าเกิดผู้ใช้อาวุธเป็นธาตุแสงจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 20%เป็นเวลา 8 วิด้วยนะครับ Ability เพิ่มการหลบหลีก 5%เมื่อผู้ใช้อาวุธชิ้นนี้อยู่ในสถานะที่ใกล้จะตาย ก็จะได้หลบหลีกเพิ่มขึ้นอีก 5%อาวุธชิ้นต่อมาก็คือ Demon Egg Blood Moon นะครับ 4,400 ความเสียหายธาตุไฟเป็นความเสียหายประเภท เวทมนต์นะครับลดความเสียหายธาตุไฟและธาตุมืด และเพิ่มความต้านทาน 10%เป็นเวลา 6 วิ น่าจะเฉพาะตัวผู้สวมใส่อาวุธชิ้นนี้นะครับ มันไม่ได้ระบุว่าทั้งทีมหรือว่า ตัวผู้ใช้อะแต่ถ้าดูจากรูปทรงอาวุธน่าจะได้แค่ตัวผู้ที่สวมใส่อาวุธชิ้นนี้แหละครับ Ability ของอาวุธก็ Attack เพิ่มขึ้น 5%ให้กับผู้ที่สวมใส่แหละครับ แล้วก็รีวิว Event Legend of the Forbidden Ninja Scroll ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ส่วน ตัวด่านก็ไม่ได้มีความยากเย็นอะไรเลยครับ ก็เป็นไปได้ก็ฟาร์มอาวุธอย่างละอันของแต่ละด่านมาเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นมาเฉพาะแค่ช่วงๆ ไม่ได้แบบฟาร์มได้ทั้งปีอย่างพวกด่านบอสหรือว่าด่านไซส์เนี่ยมันฟาร์มได้มาไหนก็ได้ บอสเดี๋ยวมันก็รีวนๆกลับมาเหมือนเดิม แต่ไอ้พวกด่านที่เป็นตัวอีเวนต์หรือว่าตัว saga ประเภทอย่างพวกนินจาหรือว่าพวก ตัว crossover มันนานๆจะมาหรือถ้าเป็นพวก crossover อย่าง crossover บางประเภทอ่ะมันก็ไม่วนกลับมาหรือเพิ่งมาครั้งแรกอย่างเงี้ยโอกาสที่เราจะได้มันต่อมันก็ยากนะครับ อย่าง พวกก็อดซิลล่าเนี่ย ซึ่งการแนะนำ Exchange การแลกของ Legend of the Forbidden Ninja Scroll ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ